มนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบนโยบายดูแลความปลอดภัยในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับมอบนโยบายการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงให้หน่วยงานในพื้นที่กองทัพภาคที่สองโดยมีพลโทธวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่สองบรรยายสรุปสถานการณ์การรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
โดยนโยบายที่มอบให้นั้นจะเน้นเรื่องการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การรักษาความปลอดภัยของสถานที่สำคัญ และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ สองร้อยแปดสิบห้า แห่ง การจัดระเบียบสังคม รวมไปถึงการกวดขวาดขันปราบปราม การกระทำความผิดกฎหมายก็จะต้องมีการเข้มงวดมากขึ้นนะคะ รวมถึงการสร้างความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว และการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้ง สิบห้า จังหวัด เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้านค่ะ
เรา